ทุกคนย่อมมีช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต
ฉันขอโทษ แต่นี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะพี่
และนี่คือช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดของชีวิตฉัน แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรน่ะเหรอ
อาน้อยนะ ลือผูกนี่ลือต้องหมุนให้แน่นๆนะ โอ้โหลือต้องเอาให้แน่นๆนะ
นี่ก็คือฉันในตอนนั้น ลูกจ้างรายวันที่ทำงานบนความเสี่ยง เพื่อหาเงินเลี้ยงดูครอบครัว
น้อย หยิบเหล็กให้พี่หน่อย
แป๊บนึงจ้ะพี่
ทุกอย่างก็เหมือนเช่นทุกวัน เมื่อรู้ว่าเราทำงานอยู่บนความเสี่ยง ก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษ แต่ต่อให้ระวังแค่ไหน มันก็ไม่พอจริงๆ
น้อย น้อย
มันเกิดขึ้นเร็วมาก และก็เจ็บปวดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่คิดในใจว่าไม่รอดแน่ๆ ฉันหลับไปเจ็ดวัน ตื่นขึ้นมา ทุกอย่างก็ไม่เหมือนเดิม เพราะแผลติดเชื้ออย่างรุนแรง จนต้องตัดมือทั้งสองข้างทิ้งไป
มา เดี๋ยวพี่ป้อนให้นะ
พี่ไปเถอะ พี่อย่ามาอยู่กับคนพิการอย่างฉันเลย ฉันขอโทษ แต่นี่คือทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะพี่
ไม่เคยคิดว่าชีวิตตัวเองจะตกต่ำได้ถึงขนาดนี้ ฉันเชื่อว่าถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งในที่นี้ ความเจ็บปวดรวดร้าวคงไม่แตกต่างจากที่ฉันเคยประสบมา แต่จะดีกว่าไหมคะ ถ้าวันนี้ทุกๆคนช่วยกันป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาอีก เพราะไม่มีใครอยากสูญเสียหรอกค่ะ